สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแพรวการข้อครับนั่นเองค่ะมาวันนี้นะคะแพรวก็มี ซีคู่มวยชอบนะคะซีคู่ที่เด็ดมวยนะคะของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะประจำวันอังคารนะคะที่สองกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเข้าไปเบิ่งกันเลยว่ามีคู่ชกคู่ใดขึ้นชกกันบ้างนั่นเองเข้าไปเริ่มต้นที่คู่แรกรอบคู่เอกช่วงแรกนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ซุปเปอร์บอลเกียรติชัยพบเพชรลือชัยศิษย์นครแม็กนะคะเจ้าซุปเปอร์บอลเนี่ยอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะคะเป็นคนจังหวัดตากชกมาแล้วหกสิบไฟนะคะเป็นมวยถนัดมวยเขามวยเดินเปิดเกมและฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดนะคะกะแพ้มาสามไฟติดนะคะแล้วกะไฟล่าสุดเนี่ยได้ไปแพ้คะแนนให้กับเพชรพัชราศูนย์กีฬากุดชิมในศึกมวยมันสนั่นเมืองวันที่ห้าสิงหาปีหกแปดนั่นเองและคู่ชกนะคะเจ้าเพชรลือชัยอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรเป็นคนอำนาจเจริญนะคะชกแล้วหาสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยฝีมือนะคะแล้วก็ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดก็แพ้ไปสามไฟติดคือกันนั่นเองนะคะไฟล่าสุดเนี่ยกลับไปแพ้คะแนนเพชรลือชัยสิงห์นครแม็กนะคะในศึกเพชรยินดีช่วงที่สองวันที่สามกรกฎาคมปีหกแปดนั่นเองสำหรับคู่นี้ออกชอบไปทางเจ้าซุปเปอร์บอลไฟแดงนะคะฟันธงคู่แรกรองคู่เอกช่วงหนึ่งซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยเสียวชนะเพชรลือชัยสิงห์นครแม่ได้อย่างแน่นอนค่ะและมาที่คู่ที่สองคู่เอกในรายการนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกนะคะถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ปลายฟ้าสอแสงชัยนะคะพบซูเปอร์แมนซิดดรชันชัยเจ้าปลายฟ้านะคะอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นคนร้อยเอ็ดชกเราแปดสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยสายฝีมือครบเครื่องนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งไฟล่าสุดนะคะไปชนะคะแนนลันนครอืออุบลในศึกมวยมันสนั่นเมืองวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมปีหกแปดนั่นเองและคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะคะเจ้าซุปเปอร์แมนอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนชัยภูมินะคะชกแล้วหาสิบไฟเป็นมวยถนัดมวยขวามวยเข่าฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดแพ้ไปสามไฟติดไฟล่าสุดไปแพ้คะแนนให้กับเพชรพยัคฆ์กล่องธรณีมวยไทยในศึกเพชรยินดีสิบเก้ามิถุนายนปีหกแปดสำหรับคู่นี้ของแพ้ก็ออกชอบนะคะไปทางเจ้าปลายฟ้าไฟแดงนะคะดูว่าได้เปรียบฟอร์มสดความนุ่มและมีประสบการณ์ฝีมือมวยที่ครบเครื่องมากกว่าเป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องเตะสายต่อยสายแรกอาวุธคล่องแคล่วนะคะฟันธงคู่ที่สองคู่เอกในรายการไปฟ้าซอแสงชัยเสียวชนะซูเปอร์แมนดิซิตด็อกเตอร์ชานชัยได้อย่างแน่นอนค่ะและมาที่คู่ที่สามนะคะรองคู่เอกช่วงสองตะเกียบเล็กแดงรถดีนะคะพบยอดเพชรช่อหาพยัคฆ์สำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าน้องแพ้เนี่ยออกชอบไปทางเจ้าตะเกียบเล็กไฟแดงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะได้ความที่ว่าได้เปรียบช่วงโชว์ฝีมือมวยนะคะแล้วก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแต่สำหรับฟอร์มสดความนุ่มนะคะสามไฟล่าสุดและฟอร์มสามไฟล่าสุดก็ชนะมาสองไฟนะคะแพ้ไปไฟเดียวเท่านั้นนะคะส่วนเจ้ายอดเพชรนี่ก็ บอฮั่นได้เห็นว่าเหมือนแบบว่าสิมีฝีมือมวยเท่ากับเจ้าตะเกียบเล็กนั่นเองฟันธงคู่ที่สามรองคู่เอกช่วงสองตะเกียบเล็กแดงรถดีเสียชนะยอดเพชรช่องหาพยักนั่นเองค่ะและมาที่คู่ที่สี่นะคะคู่เอกในรายการนะคะก็ได้เปลี่ยนคู่ชกนะคะเจ้ากองทัพนะคะมาแทนเจ้าแบ่งแสนนั่นเองและสำหรับคู่นี้นะคะแพ้ออกชอบนะคะไปทางฝ่ายน้ำเงินนะคะดูว่าเจ้ากองทัพดาบทิศบางรากเสียวชนะเจ้าแสงมรกตสอชัยโยได้อย่างแน่นอนค่ะก็จบไปแล้วสำหรับซีคู่ไม่ชอบนะคะซีคู่ที่เด่นมวยนะคะในศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะประจำวันอังคารที่สองกันยายนมือนี้นั่นเองและก็จบคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะฝากพี่ชอนแฟนมันมวยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวด้วยนะคะและสำหรับวันนี้น้องแพรวก็ต้องลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ